นี่ไม่ใช่วิดีโอโฆษณาและเป็นการรีวิวที่แท้จริง และต้นฉบับวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในรถยนต์ซีดาน ที่ได้รับความนิยมที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือ Toyota Corolla Altis รถรุ่นนี้มีมานานหลายปีแล้ว และยังคงเป็นตัวเลือกหลักสำหรับผู้ซื้อหลายคนไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อครั้งแรก หรือคนที่มองหารถที่เชื่อถือได้รุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากมาดูกันว่า รถรุ่นนี้มีคุณสมบัติสเปคการขับขี่ และปัญหาทั่วไป ที่เจ้าของรถมักจะเจอกันอย่างไรบ้าง Toyota Corolla Altis เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของประสบการณ์การขับขี่ที่ราบรื่นความคุ้มค่า และความสะดวกสบาย โดยทั่วไปแล้วมันถือเป็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างความสะดวกสบาย และสไตล์รุ่นล่าสุด ที่มีการปรับปรุงอย่างทันสมัยยังคงดึงดูดกลุ่มผู้ขับขี่ที่หลากหลายเครื่องยนต์ที่มีให้เลือกหลายขนาดโดยรุ่นที่มีเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตรในตลาดไทยให้พลังงานที่เพียงพอพร้อมประหยัดน้ำมันในระดับที่น่าประทับใจ และรุ่นไฮบริดก็ให้ประสิทธิภาพน้ำมันที่ดีขึ้น ซึ่งทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่มองหารถที่เป็นหมอ ตระกับสิ่งแวดล้อมโดยไม่ต้องเสียสละสมรรถนะ ด้านนอกของ Toyota Corolla Altis มีการออกแบบที่ดูทันสมัย และสวยงามกระจังหน้าแบบกว้าง และทรงสวยส่วนไฟหน้าก็ให้ความรู้สึกทันสมัยตัวถังของรถมีลักษณะโค้งเรียบลื่น ซึ่งช่วยให้การขับขี่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง และมีความหรูหราวัสดุที่ใช้ภายในรถมีคุณภาพดี โดยมีเบาะหนังในรุ่นที่สูงขึ้นแผงควบคุมภายในใช้งานได้ง่ายและระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่าย และช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับ หาระขับขี่ คุณภาพการขับขี่ของ Toyota Corolla Altis ก็เป็นจุดเด่นอีกหนึ่งข้อที่ทำให้มันได้รับความนิยมมันให้ประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบาย และราบรื่นเหมาะสำหรับการขับขี่ระยะไกล หรือการเดินทางในเมืองการตั้งระบบช่วงล่างมีการปรับจูนมาอย่างดี เพื่อให้สามารถดูดซับแรงกระแทกจากถนนที่ไม่เรียบได้ดีแม้ ในทางที่ขรุขระคุณจะพบว่ามันขับขี่ได้อย่างสบายตลอดเวลาไม่ว่าจะขับในเมืองหรือขับบนทางหลวง ในด้านความปลอดภัย Toyota Corolla Altis ก็มีระบบความปลอดภัยที่ครบครันอุปกรณ์ มาตรฐานต่างๆ รวมถึงถุงลมนิรภัยหลายจุดระบบ ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพและชุดระบบช่วยขับขี่เช่นการเตือนเมื่อออกนอกเลนและเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติเทคโนโลยีเหล่านี้เพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ทำให้มันเหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ขับขี่ทุกคน อย่างไรก็ตามอย่างที่รถทุกคันมักจะมีปัญหาบางประการที่เจ้าของบางคนได้รายงานเอาไว้หนึ่งในข้อร้องเรียนที่พบบ่อยคือลักษณะการตั้งช่วงล่างของรถบางคนบอกว่ารถดูแข็งกระด้างไปเล็กน้อยเมื่อขับผ่านทางที่ขรุขระทำให้ความสะดวกสบายลดลงบนพื้นผิวถนนที่ไม่เรียบนอกจากนี้บางคนยังบอกว่ามีเสียงรบกวนจากห้องโดยสารแม้ว่าภายในจะมีการดูดซับเสียงจากภายนอกได้ดีแต่เสียงจากถนนและยางสามารถได้ยินชัดเจนขึ้นเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง โดยเฉพาะบนถนนที่ขรุขระนอกจากนี้ยังมีบางคนที่บอกว่าระบบ Infotainment บางครั้งไม่ตอบสนองเมื่อเชื่อมต่อกับบลูทูธหรือเมื่อเปลี่ยนแอป อีกหนึ่งปัญหาคือรุ่นไฮบริดแม้ว่าจะให้ความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมแต่บางครั้งอาจรู้สึกถึงการหน่วงเวลาเล็กน้อย ในขณะเร่งเครื่องมันเป็นปัญหาที่เล็กน้อย แต่สามารถรู้สึกได้เมื่อเร่งเครื่อง หรือการเปลี่ยนความเร็วอย่างรวดเร็วสุดท้ายแม้ว่าคุณภาพการประกอบรถจะมีความแข็งแรงแต่บางครั้งผู้ใช้ก็พบปัญหาการเกิดเสียงกรอบแกรบจากแผงหน้าปัดโดยเฉพาะในรุ่นที่เก่ากว่า ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเล็กน้อยเหล่านี้ Toyota Corolla Altis ก็ยังคงเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ดีที่สุด ในระดับเดียวกันมันยัดสังคมเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่เชื่อถือได้มีประสิทธิภาพ และสะดวกสบายไม่ว่าคุณจะใช้มันสำหรับการขับขี่ประจำวันเที่ยวกับครอบครัว หรือแค่ต้องการรถที่มีความน่าเชื่อถือสำหรับการเดินทางในวันหยุดสุดสัปดาห์รถ รุ่นนี้จะทำหน้าที่ได้ดี ในด้านการขายต่อ Toyota Corolla Altis ก็ยังคงรักษามูลค่าได้ดีตลอดเวลาเจ้าของหลายคนรายงานว่า พวกเขาสามารถขายรถ Altis ของตนได้อย่างง่ายดายหลังจากใช้ไปหลายปีโดยไม่สูญเสียมูลค่าไปมาก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงชื่อเสียงของแบรนด์ในด้านความเชื่อถือได้และคุณภาพ ประสบการณ์การขับขี่ของ Toyota Corolla Altis เป็นสิ่งที่สร้างความมั่นใจ และไว้วางใจได้การขับขี่ที่ราบรื่น และการตอบสนองในการบังคับพวงมาลัยให้ความมั่นใจแก่ผู้ขับขี่ไม่ว่าจะขับขี่ ในถนนที่มีผู้คนพลุกพล่านหรือขับขี่ไปตามถนนที่มีทิวทัศน์สวยงามมันเสนอความสมดุลที่หลายคันในประเภทนี้ไม่สามารถทำได้ หากคุณกำลังมองหารถซีดานขนาดกระทัดรัด ที่ให้ความคุ้มค่า Toyota Corolla Altis ควรเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณพิจารณาการผสมผสานของประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันความสะดวกสบายความปลอดภัย และสมรรถนะทำให้มันเป็นรถยนต์ที่ครบครัน และตอบโจทย์สำหรับผู้ขับขี่หลายประเภทถึงแม้ว่า มันจะมีปัญหาบางประการแต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า Toyota Corolla Altis เป็นรถที่คนรักหลายคนให้ความสำคัญ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Power Drive Thailand สำหรับการรีวิวรถยนต์ที่ซื่อสัตย์และละเอียดมากขึ้นจากทีมงานของเรา เพื่อให้คุณได้ทำการตัดสินใจที่ดีที่สุดขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอถัดไป ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่อง Power Drive Thailand เรามีการรีวิวรถยนต์ที่ละเอียด และจริงใจเพื่อช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจเรามีทั้งการทดสอบสมรรถนะของรถ คุณสมบัติที่สำคัญและการตอบโจทย์ของผู้ขับขี่ในประเทศไทย